สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะเห็นว่าเออกลับมาแล้วนะคะ หลังจากหายไปนานก็ เสียงคออักเสบนิดหน่อยนะคะ ก็อาจจะเห็นว่าเสียงยังบูบี้กันอยู่นะแต่ว่าพอพูดได้แล้วจำนวนการไอลดลงเดี๋ยววันนี้ก็จะกลับไปสอนลูกศิษย์ตามเดิม แต่ว่าอาจจะขอเขาว่าสอนทีละชั่วโมงเพราะว่ามันยังกระแอมอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาพูดเรื่องความหมายไพ่จากประสบการณ์นะคะ คือครูไปดูคลิปมาแล้วว่า เห็นว่าตัวเองเนี่ย ยังพูด ไม่ได้ครบอะไรมากมายหรอก รู้สึกว่าจะพูดไปถึง Wheel of Fortune วันนี้ก็จะมาต่อ Justice นะคะความหมายไพ่นะคะที่ครูได้จากประสบการณ์จากไพ่ Justice เนี่ยเอาสั้นๆง่ายๆก็คือว่าในสมัยก่อนตอนที่ครูดูไพ่ Justice เนี่ย ในตำราโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะให้ความหมายไพ่ Justice ว่าเป็นในลักษณะตรงที่ เอ่อเหมือนกับว่าในเรื่องงานเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะงานที่เกี่ยวกับ พวกกฎหมายอะไรอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วที่เจอมาจริงๆก็ไม่ใช่งานต้องเป็นด้านกฎหมายอย่างเดียวหรอกค่ะ คือเป็นในลักษณะงานอะไรก็ได้ที่ใช้ความละเอียดสูง คืออาจกล่าวได้ว่า Justice เนี่ย จะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะมีความละเอียดมากนะคะ ในเมื่อเขามีนิสัยในเรื่องเกี่ยวกับความละเอียดมากเนี่ยจึงทำให้ ในลักษณะอาชีพที่ปรากฏขึ้นเวลาได้ไพ่ Justice นอกจากเรื่องกฎหมายเนี่ยกฎหมายเนี่ยก็จะถือว่าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความละเอียดใช่ไหมคะตัวบทกฎหมาย มาตราวิต่างๆเนี่ยก็จะมีมากมาย ซึ่งก็จะต้องทำให้คนที่ได้ไพ่ Justice เนี่ยโดยพื้นดวงชะตาเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าต้องจำได้หมดอะทุกมาตราใช่ไหมคะก็คือมีความละเอียดสูง แต่อาชีพอย่างอื่นที่มีความละเอียดสูงแล้ว Justice ก็สามารถไปทำได้เนี่ยก็ เอ่ออย่างเช่นพวกบัญชีแล้วก็การเงินเห็นไหมคะเวลาบัญชีขาดไปแค่สิบสตางค์ยี่สิบสตางค์ก็จะต้องนั่งวนหากันใหม่อีกนะคะคือดังนั้นเนี่ยอาชีพที่มีเป็นความละเอียดสูงก็คือการเงินบัญชีเนี่ยก็จะเป็นไพ่ Justice เช่นกัน อีกอันนึงที่เจอมานะคะก็ ก็คือเป็นพวก Interior Design ก็จะต้องเป็นในเรื่องเกี่ยวความละเอียดในเรื่องเกี่ยวกับความละเอียดละออในเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบผ้าม่านสีโคมไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ในบ้านนะคะทุกตารางนิ้วต้องละเอียดละออต้องรอบคอบหมดนะคะอันนี้ก็คือจากที่ครูเจอทีนี้ถามบอกว่า ในไพ่ Justice เนี่ย เอ่อเคยเจอเป็นในกรณีอาชีพอื่นอีกไหมเอ่อก็ต้องบอกว่าที่เจอโดยส่วนใหญ่อะถ้ามันอีกในหนึ่งอะมันก็จะเป็นในลักษณะตรงที่แบบ มันเหมือนกับ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นการทำงานกับเพื่อนอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ได้พูดคือไพ่ใบนี้มันจะไม่ได้พูดว่าเออมีอย่างอื่นอีกมันอาจจะมีอย่างอื่นอีกนะคะแต่บางคนบอกว่าเออเป็นราศีตุลก็เอาความหมายของราศีตุลไปใช้ได้เลยไหม เอาไปใช้ได้แต่ก็อาจจะไม่ทั้งหมดต้องอย่าลืมว่าไพ่ใบนี้มัน มันก็กระทบกับไพ่ใบอื่นที่อยู่รอบข้างด้วยนะคะ คือเรียกง่ายๆแบบเขาไม่ใช่ไพ่เดี่ยวๆ ประมาณว่าถ้าเป็นเราเราก็ไม่ได้อยู่ในสังคมคนเดียว ดังนั้นเนี่ยมันจะมีลักษณะตรงที่ไพ่ใบอื่น ดาวดวงอื่นเข้ามากระทบกัน ก็อาจจะทำให้ ความหมายความหมายของเขาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะต้องทำอาชีพเกี่ยวกับพวกเอ่ออยู่ศาลเป็นทนายความเป็นตำรวจเท่านั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าอย่างอื่นก็ได้ แล้วไพ่ใบนี้มันก็จะมีความหมายว่าเพื่อนอย่างที่ครูเคยสอนนักเรียนไปนะคะ คือดังนั้นเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับความหมายเพื่อนน่ะมันจึงสามารถทำให้ใช้ในกรณีตรงที่ว่าเราสามารถ มีหุ้นส่วนหรือทำงานกับเพื่อนได้นะคะ เช่นเพื่อนทำธุรกิจอะไรแล้วเราก็ไปทำธุรกิจเดียวกันแบบนั้นกับเพื่อนเรียกง่ายๆว่าหุ้นกันกับเพื่อนทำธุรกิจอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะถือว่า เอ่อเข้าข่ายในเรื่องตรงที่เป็นไพ่ Justice เหมือนกัน คือเรียกง่ายมันจะไม่ปรากฏการงานขึ้นชัดเจนนะว่าง่ายๆเอ่อก็ต้องบอกว่า มันจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเออเพื่อนทำอาชีพอะไรเราก็หุ้นกันทำอาชีพนั้น แต่ว่าในไพ่ใบนี้มันก็ยังไม่ได้ขึ้นว่ากำไรหรือว่าขาดทุนนะคะ คือจะต้องมีไพ่รอบข้างเข้ามากระทบอีกที จึงจะทำให้ทราบว่ากำไรหรือว่าขาดทุน ในทีเนี้ยในเรื่องเกี่ยวกับ ไพ่ Justice อะในเรื่องของความรักอะที่ครูเคยเจอนะคะ คือโดยส่วนใหญ่สมัยก่อนตอนที่ครูหัดอ่านไพ่แรกๆเนี่ย ครูก็ท่องไปตามตำราเหมือนกัน บอกว่าเออไพ่ Justice เนี่ยนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย ก็จะสมหวัง คือหมายถึงสมัยก่อนแบบท่องแบบนั้น แต่ว่า เอ่อทีนี้พอไปดูลูกค้าเนี่ยเขาก็ไม่สมหวังใช่ไหมคะ แต่เราก็ทำให้แบบงงเป็นเพราะว่าในบางตำรา Justice เขาก็จะเขียนว่า เอ่อ เหมือนกับจดทะเบียนสมรสหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดูโดยขั้นตอนแล้วบางทีเนี่ย มันไปไม่ถึงขั้นตอนนั้นกันหลายคู่ ทีนี้ก็เลยทำให้มามองสังเกตดูก็เลยทำให้ทราบว่าในไพ่ Justice เนี่ย ที่ครูเจอโดยส่วนใหญ่นะคะ คือมันเหมือนกับมันไม่เคยมีตำราเล่มใดระบุไว้อะแต่ว่าตรงเนี้ยพอจากประสบการณ์แล้วเห็นว่าเวลาใครขึ้นไพ่ Justice อะเวลาเป็นแฟนกันมันก็จะลุ่มหลงกันอยู่สักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ คบกันไปแบบสวีทหวานเลย แล้วบทจะทิ้งก็ทิ้งทิ้งแบบเฉยๆอะทิ้งแบบไม่ไม่ได้มี ไม่ได้มีแบบ ลางสังหรณ์หรือทรายอะไรบอกมา ลูกค้าแต่ละคนก็จะโดนทิ้งกลางอากาศในวันรุ่งขึ้นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเอ่อซึ่ง จากตรงนี้ก็ทำให้แปลกใจเหมือนกันว่าเออเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาดูแล้วเราก็จะเห็นตรงที่ว่า Justice เนี่ยเขาก็จะเป็น เอ่อเป็น ราศีตุลใช่ไหมคะเราก็อาจจะถือได้ว่าเออเป็นธาตุลมไม่มีความแน่นอนอะไรอย่างนั้นใช้แบบนั้นได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในคนที่อยากจะท่องจำไว้ก่อน ครูก็อยากจะบอกให้ว่าก่อนที่ว่าจะไปดูให้ใครว่า Justice เนี่ย ให้ความสมหวังในเรื่องความรักเนี่ยต้องเอาไว้เป็นท้ายๆนั่นมันหมายถึงว่าคบกันไปหลายๆปีแล้วนะคะเป็นเพราะว่า Justice เนี่ยจะเป็นไพ่ในลักษณะตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่า ตั้งใจที่ จะทำอะไรเนี่ยเขาก็จะทำให้ได้อย่างเช่นเป้าหมายเรื่องการงานเป็นยังไงตั้งใจไว้ก็จะ เขาเรียกว่าลุยไปถึงเป้าหมายเงินเหมือนกันตั้งใจก็จะลุยไปถึงเป้าหมายความรักก็เหมือนกันตั้งใจว่าจะจีบคนนี้คือยังไงก็ได้ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ Justice ชอบเนี่ย เวลาได้คนคนนั้นได้ไพ่ Justice อ่ะเขาจะทำทุกอย่างให้ได้มา คือดังนั้นเนี่ยมันก็หมายถึงว่าในช่วงแรกอ่ะมันจะเป็น เขาเรียกว่าการขับของอารมณ์อ่ะที่มีความรู้สึกมันจะไม่ใช่เรื่องเอาชนะนะคะแต่มันเป็นเรื่องของความอยากที่แบบ Justice อ่ะจะมีเรื่องของความอยากตรงที่แบบว่าฉันอยากได้คนนี้มาเป็นแฟนฉันอยากได้ในเมื่ออยากได้เขาก็จะต้องทำทุกอย่างให้ได้มาคือดังนั้นพอทำทุกอย่างให้ได้มา แล้ว ทีเนี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า Justice อ่ะก็อาจจะ spoil คู่ตัวเองเยอะมากนะคะจนทำให้ในภายหลังรู้สึกว่าพอ spoil เยอะๆคนที่โดน Justice spoil อ่ะก็จะติดติดในสิ่งที่ Justice spoil ครูเคยเจอลูกค้าครูที่แบบ spoil แฟน spoil หนักถึงกับขนาดตรงที่แบบว่า เออแฟนอยากทานข้าวแทนอยากทานข้าวร้านนี้ที่เชียงใหม่ ตีตั๋วบินขึ้นไปให้เลย อยากไปช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นก็ตีตั๋วบินไปเลยอะไรอย่างนั้นนะเวลา spoil Justice spoil หนักมากนะคือหมายถึงว่า spoil ตามฐานะที่เขามี คือดังนั้นน่ะถ้าเกิดแบบ เขาก็จะค่อยๆนับคะแนนไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเรา มีพฤติกรรมอะไรที่แบบไม่ค่อยดีหรือแบบเอาแต่ใจมากหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อยๆหักแต่แน่แน่แท้ความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่า Justice เวลา spoil spoil หนักเวลาทิ้งทิ้งแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะคือดังนั้นจุดก่อนที่ว่าเราจะไปอ่านว่าเออจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ดูไปทีละสองปีนะคะว่าคบกันไปรอดหรือเปล่า ถ้าสองปีนี้ผ่านไปได้ผ่านไปสองปีแล้วก็ดูอีกสองปีถ้าสองปีผ่านไปได้แล้วแล้วเขาก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่โอเคถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้ว Justice เวลาดูแลคนรักดูแลดีมากแต่เวลาทิ้งทิ้งไม่ดูดำดูดีเราก็เลยต้องใช้เวลาหลายๆปีในการดูนะคะเอาละค่ะเสียงเริ่มหมดละเริ่มมีเสมหะนิดหน่อยวันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนหวังว่าก็คงจะได้ความรู้กลับไปนะคะกับประสบการณ์เอ่อเขาเรียกความหมายไพ่จากประสบการณ์จากครูนะคะเอ่อก็ขอบคุณที่ชอบนะคะคือครูเข้าไปดูสถิติเห็นมีคนกดแชร์กันด้วยก็ขอบคุณมากนะคะชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ จะไอ <chuckles>